สวัสดีทุกคนนะผมพวกผมนะครับไซมอนนะครับแมวดำจากอวกาศเอง ยังมีผู้คนอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามไซมอนนะครับรบกวนกดให้หน่อยนะอ่ะวันนี้ไซมอนจะมาจะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับการหา อ่าอุปกรณ์ที่ชื่อว่าชิ้นส่วนที่ชื่อว่าครับผม Ancient Civilization Point นะผมหรือว่า ชิ้นส่วนอารยธรรมเก่าแก่นี่นะครับผม โอเค วิธีการหาน้องก็ง่ายนะครับผม ก็นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเก็บของหนึ่ง ปึ๊บ โอเคผมได้ขี่นกแล้วได้ขี่ เลเบิร์ดแล้วผม ไปเพื่อน อุ้ยได้ขี่พอสครั้งแรกที่เล่นมาในรอบ หลายชั่วโมงหลายชั่วโมงเลย อ่ะโอเคดูน้องจะวิ่งไหวเปล่า น้องก็บินไวอยู่นะผมแล้วเวลายิงก็ อ่ะฮะสายฟ้า โอเคครับผม โหลดต่ำแป๊บหนึ่ง นี่นะครับผมวิธีการหาชิ้นส่วนโบราณก็ง่ายๆนะผมเพียงแค่คุณ ไป กระตืบบอสนะผม สักครู่นะครับผมจะทำให้ดู ไปกันต่อเลยเพื่อน ผมก็บินตรงไปนะผม กดซีได้อะไรอ่ะ โอ้โห skill นึกว่าจะบินให้นึกว่าจะพุ่งไปแบบ แบบนกตัวแรกของเรา แต่ก็ไม่ใช่นะครับ เอาละผมเปิดกันเลย เปิดก่อนได้เปรียบไหมครับ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดแรงหมดแรง นี่แน่จับไปแล้วผม เฮ้ย เฮ้ย นี่นะผมได้มาครับผมสี่ชิ้นนะผม ตัวละสี่ชิ้นนะครับดูนะ ดรอปมาบอสได้ตัวละสี่ชิ้นนะผมเป็นชิ้นส่วนโบราณนะครับ เฮ้ยอะไรเรืองแสงอ่ะ นี่แน่อย่าเพิ่งตายนะเพื่อนขอจับหน่อย ขอจับหน่อยมาแล้วเจ้าช้าง เจ้าช้างเรืองแสงโอ้โหเต็มปิด อ่ะโอเค เราไปแวะที่อื่นดีกว่าครับผม เฮ้ยนี่เป็นบ้านเรานี่หว่า ไหนนะเดี๋ยวผมไปหา สาววับหนึ่ง สาววับสาววับ ใช้สาววับไปกว่านะผม ทำไมมันไม่มี skill พุ่งเลยตายดิเพื่อน บินตามหน่อย เลเบิร์ด ต่อไปผมจะไปล่าบอส อันปาก้านะผม ผม จะมาล่าชิ้นส่วนอารธรรมให้ดูทุกตัวเลยนะ ปึ๊บ อึ๊บ ขึ้นหน่อยนะผม ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย โอเค เราต้องไปที่หุบเขาสีเขียวตรงนู้นนะผม ถูกไหม <laughs> ผมชอบหลงทางบ่อยๆนะ นี่เนี่ย ใช่ไหมอ่ะ บินจับหน่อยเพื่อน เจอละ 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 ไปก่อนเลย ไปก่อนได้เปรียบครับ เย้ย อืม ลงดีกว่า มาเพื่อนมา มาช็อตเลย อืม นี่เนี่ย ไหนไหมไหนไหม มันถึกจังเลยตัวนี้ เย้ย นี่แน่นก ขอบคุณมากที่รับให้ทันนะผม เอ้ย นะ กลับมาก่อนเจ้านก จะเจอไดโนเสาร์คุง อะไรปิกาจู <laughs> ปิกาจูของเราแล้วผม ปิกาปิกาปิกาจู <laughs> โอ้โห ปิกาจูพ่นไฟ <laughs> นี่แน่ไม่ได้กินหรอกบอกเลย ปิกาจูพ่นไฟนะผม อะไรเพื่อน ปิกาจูคุง ไอ้ฟ้าแสนโวลต์ นี่แน่ เอ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง หน้าชำแหละซะจริงๆ เอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว มีนี่ใช้ไงอ่ะ ใช้ไม่เป็นอ่ะ อ้าว อันปาก้าได้มาได้สี่ตัว เย้ย ยังไม่เหลืออีกเหรอ ชำแหละ ชำแหละขนแกะ อืม ไป ต่อไปนะผม เราจะไป ฟาร์มตัวต่อไปกันเลย บิน บินไปดีกว่า บินไปดีกว่า เราจะดูแบบทิวทัศน์ รอบนี้แบบ โอ้ บินไปไกลอยู่นะผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บินได้ บินได้ ไปเลย เดี๋ยวผมจะ ลงพื้นหน่อย ให้มันชาร์จพลังในการบินก่อน โอเค เฮ้ย ใครไรอ่ะ กระสุนพอไหมเนี่ย กระสุนเหลืออีก สี่สิบแปดนัด เฮ้ย อืม <laughs> ยังโดนอีกเหรอ โคตรไกล โอ้โห โคตรเมฟ เฮ้ย ใครทำอะไร อุ้ย พวกเต่าแล้วแล้วผมกำลังขุดแร่อย่างเมามันนะครับ ไปเราบินข้ามไปเลย บินข้ามเสาไปเลยนะครับ เอ้ย พลังหมด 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 อ้อย ต้องลงชาร์จพลังก่อน อ่ะ บินต่อ พุ่งไปเลยเพื่อน ตัวนี้บินค่อนข้างไวนะครับ แต่ที่มันจุดฟาร์ม อ่า แร่นี่นะ อะไรเพื่อน ปิกาจู ไฟฟ้าแสนโวลต์ ธาตุน้ำน่าจะแพ้ธาตุไฟฟ้านะครับ อ่ะ อะไรปิกาจูเราดีกว่า ไอ้ปิกาจู ปิกาจูดีกว่า นี่ไง ปิกาจู อุ้ย นี่แน่ เย้ย เฮ้ย ปิกาจู ทำ ทำบอสตายเหรอ ปิกาจูเพื่อน ใจเย็น เก็บนะ โอ้ย อ่า น้องเพนกวินนะครับผมได้สองชิ้นนะครับ น้อง อ่า เพนกวินยักษ์ได้สองชิ้น ผมอยากรู้มากเลยว่า มีดที่เราทำมาเนี่ย <laughs> มันใช้ทำอะไรได้ ชำแหละมันก็ไม่ได้นะผม ไอ้เพื่อนปิกาจู กลับมา ไปตัวไหนต่อดี โอ้ ต่อไปนะครับผมเราจะไปตีบอสซามูไรกันนะครับ แวะไปจับมอนด้วยเลยสบาย อ๋อ โอเค เดี๋ยวขอกลับบ้านแป๊บนึงนะผม จะไป เปลี่ยน monster นะ เปลี่ยนนกนะครับ นกตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว โดนปลดแล้วนะผม เห็นนะที่เราจับมา เป็นมอนตัวใหม่ มอนแม่มดทำอะไรบ้างอ่ะอ๋อทำยากับ คราฟเวลสองนั่นเอง โอ้ยนี่มันเป็นไอคอนเกมเลยเนี่ย <laughs> ไอคอนเกมเลยตัวเนี้ย บอสซามูไรใช้ไฟเก่ง อ่า ในนี่เรา ไปจับ อ่าปิกาจูดีกว่ามั้ง ปิกาจูใกล้ๆน้องปิกาจูแล้วผมกลัวเฮ้ยเฮ้ย มอนตัวใหม่ อืมเพื่อน มาเลย บันนี่บันนี่เกิล อืม หนึ่งนัดแลกกันนะ นี่แน่ไม่ได้กินหรอกเพื่อน โอ้ย สามเป็นเก้าเลย สวย ผมเห็นแล้วผมจับหมดนะผม มา ธาตุไฟฟ้าน่าจะแพ้ อุ้ยธาตุไฟฟ้าธาตุมืดธาตุไฟฟ้าธาตุมืดต้องเจอ ต้องเจอนี่นะผม ไปเลยเพื่อนลุย ลุยเลยเต่าพุงอุ้ย นี่แน่ เย้ย อืมบอกเลยไม่ได้กิน เฮ้ยชนเลยล่วงชนมันมันอืม รู้ทำอะไรรู้ ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ เอ้ยเย้ย กองไฟกองไฟนี่แน่บอกเลยไม่กิน ผมอยากลองของใหม่นะผม เอาซะหน่อย ตูม แค่นี้เหรอ แค่นี้แค่แค่แค่เนี้ยแค่ระเบิดหินนะนะ ตูม อืม มาเพื่อน มามามา ปิ้งปอง เอา มาที่มาที่ปิกาจูคุง อืม อย่ามางั้นเหรอ ปึ๊บ โอ้ เรียบร้อยนะครับ ปิกาจูคุงแล้วก็มาอยู่กับเราแล้ว ได้มา ห้าชิ้นนะผม ชิ้นส่วน อารยธรรมโบราณนะผม ต่อไปบอสอะไรดี อ่า ไปจับพี่เต่าทองดีกว่าไหม ไป จับพี่เต่าทองดีกว่า เฮ้ยเจอเลยเจอเลยเจอ monster ที่เราไม่ไม่ได้จับนะผม เย้ย สวย ไปละ บุย พี่เต่าทองของเรา เล่นที่เผลอนะครับ กำลังดี สวย สบายจ้าล่าตอนกลางคืนเนี่ย อืม กระทุ้งกระทุ้งไป <laughs> รีโหลดโคตรนานนะผม นี่นะ รีโหลดกระสุนนิดนึง โคตรเท่ มา เรามาจับบอสด้วงตัวท้ายกันดีกว่าครับผม เอ๊ะน้องแพ้ธาตุน้ำใช่ไหมเอ้ยแต่ไม่มีธาตุน้ำ <laughs> สู้เลย งั้นปิกาจูไม่ไม่เอาดีกว่า ถ้าเอาปิกาจูไปนี่ผมอ้วมแน่ๆ อืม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  อืม ดีมากเพื่อน อือหือ บอกตัวเองไม่ได้กิน อือหือ อือหือยิงไปเลย เล็งแม่นๆแล้วก็ยิง โอ้ นี่เจอคนสวน เย้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นพันนะเป็นพัน นี่ไง ไม่ถึงไม่ถึงเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงชนอะไรชนอะไร เย้ยมันเตะเบอร์บอลเรา มันเตะเบอร์บอลเราปิวเลยนะผม อืม เฮ้ยโคตรเบา หืม ไปเพื่อนอุ้ย อุ้ยเตะทิ้งอีก เวละเวละเวละ มันเราตายมันเราตายมันเราตาย อือฮึ อืม โดนเขาวันพันตัวนะผม นี่แน่ นี่แน่โดนไปดิ ปึ๊บ หลบดิจิตอล อ่ะฮะ อืม เย้ยเกาะแตกเลย อืม ปลาหินกันลึก เล่นปลาหินกันลึก มาเพื่อน ลุย เย้ย นี่แน่มา มาเพื่อน ปึ๊บอืมไม่ยอมมา อีกเร็วเหรอ มาสี่ห้าเซนนี่แน่จับอีก โหโคตรเปลืองโคตรเปลืองบอลนะคุณ มาเพื่อน พี่พกโอเค ตัวนี้นะครับผมได้เป็น ขนนกสี่ชิ้นนะครับน้ำผึ้งสอง ขนนกสี่ชิ้นนะผมแล้วก็ได้ อ่า วัตถุโบราณมาสองชิ้นนะผมที่ผมล่าไปก็ได้มาประมาณ สิบห้าชิ้นแล้วนะครับ ผมกินอาหารแป๊บนึงผมรู้สึกว่าผมอ้วนมากตอนนี้ โอ้ยเพื่อนตื่นขึ้นมา อ่ะได้มา ทั้งหมดนะครับที่เราได้มานะครับผมเป็น เศษซากอารยธรรมนะผมวัตถุโบราณนะครับได้มา สิบห้าชิ้นนะผม นี่คือวิธีการหาทั้งหมดของ อ่าไอเทมชิ้นนี้ครับผม ยังมีผู้คนอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามไซมอนนะครับรบกวนกดให้หน่อยนะโอเคครับเป็นยังไงครับกับคลิปของไซมอนนะครับสนุกกันไหมเอ่ยตอนนี้ไซมอนก็หมดเวลาแล้วครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะครับผมบาย